ปกติแล้วนะครับการบินไปต่างประเทศเนี่ยทุกคนควรมาก่อนเครื่องออกอย่างน้อย สาม ชั่วโมงทำให้การนัดเจอของเราในวันแรกนั้นคือตีสี่ครับใช่ฮะทำไมต้องตีสี่คุณคริสก็เพราะว่าเรื่องของเวลาครับเพื่อให้แม่ๆของพวกเราหรือว่าผู้สูงอายุที่ไปในทริปนี้เนี่ยได้เข้าโรงแรมแล้วก็พักผ่อนกันเร็วๆในวันแรกนั่นเองฮะมาดูแผนการเดินทางของวันแรกกันนะครับเครื่องบินออกจากสนามบินดอนเมืองเนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้าครับทุกคนเราจะไปถึงที่ฮานอยกันตอนแปดโมงสี่สิบห้าจากนั้นเราก็จะทำการผ่านพิธีตมรับกระเป๋า และผมก็จะปล่อยเพื่อนๆนะครับให้แวะหาซื้อของที่มินิมาร์ทเพื่อตุนของนะครับขนมน้ำต่างๆบนรถรวมๆแล้วเนี่ยกว่าเราจะได้ออกรถกันนะครับก็คงจะประมาณสัก สิบโมงครึ่งฮะบนรถเนี่ยก็จะมีแซนด์วิชให้นะครับทุกคนหรือไม่ก็เป็นขนมปังเวียดนามแจกให้ทานด้วยนะครับเป็นการรองท้อง พอเราขึ้นรถแล้วนะครับเราก็ต้องเดินทางแล้วก็รวมแวะเข้าห้องน้ำรวมถึงตอนกลางวันตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ต้องแวะทานข้าวด้วยนะครับรวมแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงถึง หก ชั่วโมงครึ่งแน่นอนย้ำอีกทีนะครับว่าเวลาเนี่ยรวมแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ทานข้าวด้วยนะครับซึ่งกว่าเราจะถึงซาปาก็น่าจะห้าโมงเย็นครับทุกคนเร็วที่สุดเลยคือสี่โมงครึ่งเป็นแผนที่ผมคิดว่าเราจะได้เข้าโรงแรมเพื่อให้สมาชิกทุกคนได้พักผ่อนเอาแรงกันในวันแรกแล้วและมีเวลานอนกันเยอะๆนั่นเองนะทุกคนซึ่งถ้าเราเลือก flight บินที่สายกว่านั้นอย่างแปดโมงสี่สิบห้าหรือเก้าโมงกว่าเราจะถึงเมืองซาปาเนี่ยคงจะเป็น หนึ่งถึงสาม ทุ่มนั่นเองนะเชื่อว่ามันต้องเหนื่อยมากแน่ๆครับนั่นเป็นเหตุผลของการที่เราจะต้องมาเจอกันในวันแรกคือตีสี่ครับทุกคน